มาเจ้า วันนี้จะพามาต้ม ต้มซุป มีอันน่องไก่ มีค้อนเหยือกกุ มีเห็ดหอม มีมันอาลู มีแครอท เครื่องปรุงก็มีผงซุปเนาะ ผงซุปซองนึ่ง เป๋นก้อนนี่คือค้อนเหยือกกุเจ้า แกะออกเรียบร้อยละ กำเดียวก็ต้องเอาไปหั่น เอาไปล้างอีกทีนึ่งเนาะ ต้มใส่น่องไก่ ไปเจ้า เอาไก่ลงต้มก่อนเนาะ เทผงซุปเข้าใส่เจ้า ผงซุปมันจะมีสองอย่างเนาะ ต้มมันอาลู แครอท เห็ดหอม ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปหน้อยนึ่ง เพราะว่าผงซุปนี่มันจะมีรสเค็มอยู่หั้นนะเจ้า ใจ๊น่องไก่เนาะ ใจ๊น่องไก่ต้มค่ะ ทำกับข้าวแบบนี้แค่น้อย บ่ต้องไปทำหลายอย่าง ป้าๆ เปิ้นก็กิ๋นได้เนาะ แต่เวลาทำต้มๆ แก๋งๆ ใส่พริกใส่เกลือ ใส่เผ็ดๆ เปิ้นกิ๋นบ่ได้ ป้าดาวต้องไปทำแหมเอี้ย แต่ถ้าต้มนี่เฮาอยากกิ๋นเผ็ดๆ เฮาก็เอาพริกป่นเข้าโรยทีหลัง ส่วนมากก็จะกิ๋นรสนี่แหละเจ้า เพราะมันเป๋นสูตรของเปิ้นเนาะ ต้มไก่ให้สุกก่อนค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วเจ้า เทใส่เลย จะมีมันอลู แครอท เห็ดหอม คอนเยียกุเนาะ แต่ถ้าใผชอบอัน หัวไดก่อน เอาหัวไดก่อนใส่ตวยก็ได้ แต่ป้าดาวบ่ใส่เนาะ เพราะคนในบ้านมันกิ๋นยา กิ๋นเยอะก็บ่ได้นะ หัวไดก่อน คนตี้รักษาตั๋ว กิ๋นยุกกิ๋นยาทุกวันทุกมื้อ มันจะไปตัดยาเจ้า หัวผักกาดนั่นแหละ หัวไดก่อนยาวๆ นั่นแหละ แต่ก็กิ๋นได้ แต่บ่ควรกิ๋นเยอะ แต่ถ้ามื้อไหนบ่กิ๋นยาเจ้า ต้มใส่น่องไก่ ทุกอย่างตัดเป๋นชิ้นพอคำ เพราะว่ามันจะง่ายต่อก๋านกิ๋นเนาะ ทำสำเร็จไปเลย อีกก็บ่ต้องมาตัดในถ้วยแหม มันยุ่งยากเจ้า นี่กำเดียวถ้าน้ำมันแห้งเติมน้ำได้ เพราะน้ำซุปนี่ก็ ส่วนมากจะน้ำซุปอะเนาะ จะหมดก่อนเนาะ เห็ดหอมซื้อมาเยอะก่ะ ป้าดาวใจ๊เห็ดหอมสดเนาะ ญี่ปุ่นเห็ดหอมสดนี่จะเยอะ ฮู้สึกว่าซื้อเห็ดหอมแห้งมาเหมือนกั๋นนะ บ่ฮู้เอาไปไว้ตี้ไหน อ๋อ อยู่ ปี๋ไหนจะซื้อสักครั้งนึ่งเนาะ เห็ดหอมแห้งนั่นนะ แต่ต้องไปเอาเห็ดตี้ขอนไม้อะเจ้า แปงน้อย บ่ใจ้เห็ดเผาะนะ เห็ดสดนี่ก็เป๋นเห็ดขอนไม้ มันจะมีหลายอย่าง เห็ดเผาะ เห็ดขอนไม้เนาะ แต่เห็ดขอนไม้นี่จะแพงหน้อยนึ่ง ทำซุปแบบนี้นะเจ้า ถ้ามันจืด หื้อใส่ซีอิ๊วขาว หรือว่าเกลือ ป้าดาวแนะนำทำแบบนี้เนาะ แต่บ่ควรใส่น้ำป๋าเจ้า เพราะมันบ่ใจ้สูตรของเปิ้น แล้วแต่ชอบอีกเด้อเนาะ แต่ทางตี้ดีคือใส่ซีอิ๊วขาวกับอันเกลือเจ้า ซุปมันอโลเห็ดหอมแครอทคอนเหยือกกุ ป้าดาวชอบซื้อมาต้มกิ๋นคอนเหยือกกุ ในตู้เย็นก็ยังเหลืออีกสองก้อนกั๋นนะ ป้าดาวซื้อทีสองก้อนสามก้อน มันจะมีวันเดือนปี๋เนาะ มันอยู่ได้เป๋นเดือนๆ เจ้าก้อนนึ่ง ทำกั๋นดูเจ้า หน้าหนาวเนาะ เอากับข้าวสวยก็ได้ ข้าวนึ่งก็ได้เนี่ย กิ๋นเปล่าๆ ก็ได้ ส่วนมากป้าดาวจะกิ๋นเปล่าๆ เนาะ ถ้าจะเอาก็คือข้าวสวยทัพพีนึ่ง กิ๋นซุปมันนะเจ้า น้ำซุปเนาะ อากาศหนาวๆ มันอุ่นเรียกอะ ควรจะต้มไก่หรือว่าหมู หื้อสุกก่อนเจ้า แล้วก็เอาใส่น้ำ น้ำซุปมันจะได้หอม ง่ายๆ เจ้า บ้านเฮาก็มีพวกผงรสดี ซีอิ๊วขาว แต่ระวังมันจะเค็ม ทำกั๋นดูเจ้า ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต้มง่ายๆ เนาะ ของพวกนี้บ้านเฮาก็ถูกเจ้า พวกมันอโล เห็ดหอม ก้อนคอนเหยือกกุ คนตี้ชอบลดความอ้วน ซื้อมาต้มกิ๋นบ่อยๆ เจ้า แต่ถ้ากิ๋นเยอะก็อ้วนเหมือนกั๋น กึ๊ดว่านะ ทำกั๋นดูเนาะเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ